ครับผม นี่ เมนูปีใหม่ 2567 เราอีกแล้ว นี่ ทำกินอย่างต่อเนื่องครับผม นี่หน้ากากหมูย่างครับหน้ากากหมู ซื้อแบบหมักแล้วนะ ประมาณ2 โลครับ2 ถุง นี่ย่างไปกินไปครับผม อันนี้เราไม่ต้องเสียเวลาหมักเองครับ <laughs> ปีใหม่เราต้องรีบต้องจ้วดนะนี่ น้ำหมักนี่ใส่ให้หมด นะใส่ให้ทั่วเลย
แต่อันนี้ใส่ไม่ได้นะ
นี่โอ้ยหอมเหลืองน่ากินครับผม <laughs> นี่ครับมันจะนะย่างไปกินไปนะนี่เฉือน ชิมดูโอ้ยนะ หมักเข้าเนื้อดีมากเลยครับผมนี่ โอ้โลละ100เนาะใช้ได้เลย หมักแล้วไม่ต้องมาหมักเองนี่โอ้ยเข้าเนื้อดีมาก ชิมไปจัดไปครับผมนี่กรรไกรหนีบกันเลย <laughs> นี่ครับรอน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม นี่ชิมไปรอบนึงแล้วนะแจ๋วเลยแต่นี้น้ำจิ้มเดี๋ยวต้องทำเองนะ นี่รอแป๊บนึงครับ โอ้แจ๋ว นี่ น้ำจิ้มรสเด็ดเรามาแล้วโอ้โหสีสันดูดิ แซ่บตูดแน่ <laughs> นี่มียำมาม่าด้วยโอ้ยปีใหม่เราปีนี้ มีความสุขครับผมครับ สวัสดีปีใหม่2567ครับนะเมนูเรา มีเรื่อยๆนะ